สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องพ่นยารุ่นใหม่นะคะ SR 200 นะคะ เป็นรุ่นใหม่ที่มาแทน SR ห้าพันหกร้อย หมดไปแล้วนะคะ ตัวนี้จะมีกองที่ปากถังให้ด้วยนะคะ เวลาเราเติมน้ำยาผสมน้ำยาสารเคมีต่างๆ หรือว่ายาฆ่าเชื้อโรคโควิดนะคะ ก็เติม พ่นได้ตามปกตินะคะ ตัวถังเขาจะอยู่ที่ สิบ ลิตรค่ะ ตัวเครื่องจะเล็กกว่า SR ห้าพันหกร้อย
ค่ะวันนี้เราก็จะมาทดสอบเครื่องพ่นยา STIHL นะคะ SR สองร้อย นะคะ เป็นรุ่นใหม่รุ่น ทู Mix นะคะ รุ่นนี้จะประหยัดน้ำมันค่ะ นี่ลองเติมน้ำไปประมาณครึ่งถังนะคะ เดี๋ยวเราจะ test การพ่นน้ำให้ด้วย
รุ่นนี้ผลิตที่อเมริกานะคะ ส่งตรงมาถึงเมืองไทยค่ะ
ทดสอบนะคะ
ตัวนี้จะเป็นก๊อกก๊อกเปิดตัวนี้
ก๊อกเปิด
น้ำยาน้ำ
น้ำยานะคะ ถ้าปิดก๊อกน้ำก็ไม่ไหลนะคะ น้ำเริ่มมาแล้วค่ะ เปิด โอเค
สังเกตนะคะ มีก๊อกน้ำยาปิดเปิดให้ด้วยนะคะ ดีกว่ารุ่น เอสอาร์ห้าพันหกร้อย
นี้ตัวปรับ
นะคะ
ก็จะมีปรับระดับได้หนึ่งถึง หนึ่งถึงหก
ห้า
หกนะครับ
ถึงหก
หกคือน้ำน้ำยาออกเยอะสุด นี่เลขหกนะครับ
เสียงเครื่องเขานิ่มมากนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูการพ่นละอองของเขากันว่าจะดีกว่า SR ห้าพันหกร้อย ไหม แล้วก็พ่นได้สูงได้ไกลกว่าหรือเปล่า ตัวเครื่องจะดูดน้ำยาไปที่ปลายท่อได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งต่างกับตัว SR ห้าพันหกร้อย รุ่นเก่านะคะ ตัวนี้จะดูดน้ำยาแล้วก็พ่นได้ระดับสูงดีกว่านะคะ ตัวนี้ตัวเล็กแต่แรงดีไม่มีตกนะคะ พ่นน้ำยาได้ละเอียดกว่า แล้วก็ได้ไกลกว่าระดับสูงชันจะได้ดีกว่ารุ่น SR ห้าพันหกร้อย ค่ะ
โอเคนะคะ SR สองร้อย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถาม ร้านเจ้โหดได้ค่ะ
อย่างที่ได้ดูวิดีโอการเทสแล้วนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แรงม้านะคะ น้ำหนัก เจ็ดจุดเก้า ถังน้ำยา สิบ ลิตร แล้วก็พ่นในแนวราบ เก้า เมตร สูงได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามร้านเจ้โหดบุญสุขเกษตรเพชรบูรณ์ได้ค่ะ